สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเป่าฝุ่นแผงคอยล์ร้อนเครื่อง 20AF นะคะ หลังจากที่เราถอดฝาหลังตัวเครื่อง 20AF แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเป่าฝุ่นแผงคอยล์ร้อนค่ะ ประโยชน์ของการเป่าฝุ่นแผงคอยล์ร้อนนะคะ ลดการทำงานหนักของคอมเพรสเซอร์ เพิ่มประสิทธิภาพของตัวเครื่องในการทำน้ำแข็งค่ะ แล้วก็เพื่อยืดอายุในการใช้งานค่ะ อุปกรณ์ในการทำความสะอาดตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีเป็นผ้าขนหนูค่ะ แล้วก็ไดร์ค่ะ แล้วก็แปรงทำความสะอาดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้เป็นแปรงขนอ่อนนะคะทำความสะอาดแผงคอยล์ร้อนค่ะ ให้ปัดลงนะคะ จากนั้นนะคะให้ลูกค้าหาไม้หรืออะไรที่สามารถล็อกพัดลม เพื่อให้พัดลมสามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นค่ะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นค่ะ